น้องมุสลิมพี่น้องมุสลิมที่รักทุกท่านครับการที่เราคนหนึ่งจะรู้อะไรที่เกี่ยวข้องกับอิสลามการที่เราจะพูดว่านี่คืออิสลามนี่คือหลักการอิสลามนั้นเราจะต้องย้อนไปหารัฐธรรมนูญของอิสลามนั้นก็คือแม่บทของอันอิสลามคืออันกุรอานนั่นเองว่าอิสลามได้พูดถึงผู้หญิงว่าอย่างไรนะครับและแบบฉบับของอิสลามก็คือท่านนบีมุฮหมมัดส์สโลลัลลัมนั้นท่านประพฤติปฏิบัติอย่างไรกันแน่กับบรรดาสตรีในอดีตและ คำสั่งใช้ของอัลลอฮ์และแบบอย่างของท่านอบีนั้นนะครับบอกเรื่องราวอย่างไรบ้างเกี่ยวกับสตรีรให้พี่น้องย้อนกลับไปเมื่อ1 0 0 0พันกว่าปีที่แล้วหรือหลายพันกว่าปีที่ผ่านมาในยุคยาฮิริยาเนี่ยยุคมืดเนี่ยถ้าพี่น้องเป็นชอบอ่านประวัติศาสตร์เนี่ยลองอ่านหนังสือที่กล่าวถึงยุคประวัติศาสตร์เมื่อเป็นพันพันกว่าปีที่แล้วครับเป็นต้นรากเง่าที่มาที่ไปของการยกระดับสตรีนะฮะว่ามาจากไหน สาหรับตำราก็จะเขียนตรงกันนะครับว่าตั้งแต่ยุคของท่านนบีมุฮัมมัดสุลลัลสลามในเมื่อหนึ่งพันกว่าปีที่แล้วตั้งแต่นบีเกิดขึ้นมาจากอยู่ในนครมดินาอยู่ในนครมะ่ยพี่น้องนบีเกิดมาในนครมะอารู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นที่นครมะกาคนในยุคนั้นไม่ใช่อิสลามปฏิเสธอัลลอฮ์สุบฮานะฮัวตาลัาถึงไม่ว่าอยู่ที่มะกาแต่ปฏิเสธอัลลอฮ์สุบฮานะฮัวตาลา <All> ah. เขาทาอย่างไรกับสตรีมุสลิมครับในยุคนั้นเขาทาอะไรกับสตรีเพศเด็กน้อยที่คลอดออกมาในอดีตน,น่ในยุคมืดนะพี่น้องยุคปาเื่อเนี่ยถึงขั้นว่าเขาฆ่าเด็กคนนั้นฝังทั้งเป็นเลยนะ mm. และคนที่ฆ่าเนี่ยไม่ใช่ใครนะพ่อเขาแม่เขาไม่ยอม <All> ah. รับในเด็กผู้หญิงทั้งที่เป็นลูกของตัวเองคุณแม่เองเนี่ยเป็นผู้หญิงแต่ไม่ยอมรับลูกของตัวเองทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นผู้หญิงนั่นคือความ ความต่ำและก็ความความชาฮิเลียความมืดนะครับในยุคอดีตที่เกิดขึ้นซึ่งสภาพต้องบอกว่าสิทธิ์สตรีไม่ได้รับสิทธิใดเลยในอดีตไม่มีเลยใดทั้งสิ้นนะครับถ้าไม่ถูกถ้าไม่ถูกค่าโตขึ้นมาก็ไม่มีความหมายในสังคมใดทั้งสิ้นแต่ความอิสลามเปล่าพี่น้องตั้งแต่ท่านนบีมุฮัมมัดสุลตลาหนะครับนะขนมัสก์ถูกแต่งตั้งเป็นนบีเนี่ยมาชอนล้อหนึ่งในภาระหน้าที่ของท่านนบีเลยนะ ก็คือการยกระดับนะครับมุสตาワรฟุนมุสตาวามุสลิมัตนะครับยกระดับของมุสลิมะยกระดับของสตรีนะครับให้เท่าเทียมกับผู้ชายโดยอัลลอฮฺสุบฮานุตะลานะครับเนาะให้เกียรติมากมากกับบรรดาสตรีถึงขั้นว่าในอังกรษเนี่ยอาจารย์สุภยานครับชื่อของอังกานเนี่ยนะฮะซึ่งต้องเป็นเรื่องราวที่สําคัญมากๆอัลลอฮฺถึงตั้งชื่อนั้นเป็นชื่อของอังกุรอิสลามเลยให้ชื่อนั้นเป็นชื่อของสุรอต่างๆนะฮะ สุรตุนิซาสุรออนิซาเป็นชื่อหนึ่งในอันกุรอานเกียรติของสตรีถูกยกย่องอยู่ในคำพีที่สูงส่งที่สุดคือกะลามมลล์ดำนัดของลอสุบฮานอะลตรนั่นคืออันกุรอานนี่คือสิ่งแรกที่ลอสยกเกียรติขึ้นมาในพระมหาคมภีร์อันกุรอานนะครับและก็ท่านอบีก็ยกโลกเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในนครมักะนะครับบุคคลที่เด็กนะครับที่คลอดออกมาแล้วต้องถูกเข็นฆ่า นบีสัง้ามทั้งหมดหลักการอิสลามมายกเลิกรมเนียมประเพณีปฏิบัติที่ในเวลเหล่านั้นเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ,บและท่านาบีนะครับนำคำสอนของอิสลามในการยกระดับสตรีขึ้นมาใหม่นะครับไม่กระทั่งว่าอาดีตสตรีนะครับไม่ไม่มีการรับมรดกนะฮะอาจารย์รถ้าอิสลามเนี่ยมายกระดับสตรีคุณค่านะครับให้สิทธิเท่าเทียมกันนะครับแล้วก็อะไรฮะถึงขั้นว่าได้รับมรดกนะครับตามสิทธิของนาง นะครับนี่คืออิสลามมาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตยกระดับคุณค่าของชีวิตให้กับสตรีนะครับดังนั้นคําพูดที่บอกว่าสตรีนะครับมุสลิมนั้นถูกปิดกั้นและถูกกดขี่คุมเหงนั้นเป็นคําพูดที่ไม่ถูกต้องนะครับและก็เป็นความเข้าใจที่คาดเคลื่อนมากๆจาก oh.